ไว้ด้วยนะคำมอดนะ
ไม่
โอกาสจะถูกรางวัลที่หนึ่งสูงมาก
อู้จับมือไว้ในสันอาเซียครับสิถืออยู่แม่นวะ
แม่น
เพื่อนว่างงวดไหนล่ะครับ
ชาติหนา แม่เว้ยอีแม่เอ้ยลอตเตอรี่ก็จะถูกต้องหกตัวจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าแล้ววันนี้เป็นยังไงเบื้องนอกสุขสบายกันทุกคนโดยเฉพาะแม่ค้านี่ฉันจะเป็นห่วงแต่ว่า
เอาไปห่วงเขาทำไมเรา
คนหลายๆอย่างนี้ขายดีกันเบื้องไม้
ห่วยขายพอดีปันไหนแล้วเราเบิ่งร้านได้ก็ยืนเบิ่งอยู่นี่
โอ้ไหนเนาะถ้าจะขายดีคอยสิบอกสูตรคอยเด้อ
เอามีเคล็ดลับเนี่ย
ไม่เคล็ดลับมันต้องมีตัว
บอกสูตรหน่อย
ให้เขาเซ็น รับรองว่าหมดถ้าเดี๋ยวนี้นะสิ
เอารีบไปรีบไปเขาไปรีบเส้นเนี่ย
ใช่ เช้าก็ไปหาเคลียร์กันนะ
เป้ามาแต่แม่ มึงจะทำไมยากพอยากแม่มึงก็รอกกันเดียแต่บอกงอ
อะไร
มึงสเตะขาแม่มึงตีเหล่าน่ะนะ มึงเมาหรือมึงเกิดหยังคืน สี่กับอะไร
ว้าว
ย่ามสี่แล้วสัตว์ค่อยแหลมแอ่แล่ บักจ้างสี่แม่มึงเถียงกูเถียงกูหาพอมึงหยัง
เฮ้ย
แล้วจะไปกูได้เถียงมึงตอนไหนด้วยเนี่ย
โอ้สว่าง
อีสัตว์หมาเนี่ย
เอากูเป็นเมียมึงได้มึงให้เกียรติกูเลยนะ
เตะการข้อยหายถูกมั้ง
โอ้มึงคือจิมาเก่งแท้หัวเก่ากูว่าเก่งผ่านมึงเด้อ
สร้างผัวเก่ามึงเหรอ
หัวเก่ากูอยู่บ้านผืนนี่เด้อ
ซื้อว่าอย่าง
บ่อยากเอาซื้อ
นั่น
เป็นหยังคือสิบ่เว้า
จื้อบ่ได้
มันหลายตี
แจ้ที่ไปบ่นทำอะไรจะเห็นผัวเมาอย่างนี้เขาทำไม่ได้กับคันหัวบ้านมึงก็ไม่กระย่างหาเอาแต่ตัว
ไม่
มันเมาตัวแม่ มึงขึ้นมันเราแย่แย่อยู่มันขาพับคอยได้ไหม
ยาย คันอาศัยคันหัวนะคันเจอต่อเจอเสียนอะไรจะไหนบัด
มันก็ทางแม่มันแล้วเอาแต่มันสิขาดสิมุน
ไปยังอีกบัด
แต่มาฟังลองฟังลำคณะอื่นเพ่นบ่ละไทยบ้านผือนี่
ห่วย
มึงจะฟังแต่ปฐมกับยานครนั่นเจ มาเอิ้นแต่
ห่วย
ไอ้ถามเนี่ยเถอะ
ฮะ
อันนั้นไทยไปยังก็เอาเนี่ย
ถ่าย YouTube
ไทยยูทูบ
เออ
โอ้ทุ่มยูทูบนี่
แมน
เอามาพวละ10 บาทเนาะ
ไม่
ไปหาเก็บน้ำเขา
เอา YouTube บ่มีรายได้ปานนั้นดิ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่าครับ
เอายีนมาอันนั้นมันเป็นค่อยตบปากแค่บาทนี่อะไร
แหม
ที่มาว่าค่อยยังไงมันมาแมน
ไม่หยังกันอ่ะ
ไอ้พามันไม่มันบวม
โอ้ยบวมคือสิบวมเป็นล่ำอูหลุดจังซั่นบัดนี้
มึงถ้าแตกก็เหล่าเข่าก็ว่าแดกยังมือแรกแดกก็ว่าเข่าเด้าก็ว่าถือ
ไม่ยังว่าแล้วอีกอยู่
วัดแล้วตัวขนาผัวข่อย
เอาแล้วกูไปเดาบางไหนมึง
มึงเด้าขาพับกูนี่ไหมมึงพูดนี่ไหม เฮ้ยมึงจะมาเถียงกูเด้อศอกสารคามกูสิฟ้องไปนี่เด้
เอาละเอาละแม่นบ่ถือกันกระช่าง
สวัสดีค่ะกะลีเก้าโคราช
โอ้ยบอกมึงเฮ้ยมึงรู้จังไหนว่ากูเป็นกะหรี่เก่า
เอาเจ้าซื้อ
มึงยกฐานะให้กูจังน้อยแน่เขาบอกเอิญแล้วแนวเนี่ย
เขาเอิญกะลีแล้วเขาเอิญมาอย่างไรเจ้
โสเพณี มึงยกฐานะกูหน่อยสิ
มันกับอีหลอบเดียวกันนั่นแหละ
รุ่นเจ้ารุ่นเจ้าไม่ต้องเอาโสหรอก
ไม่หยัง
โสคือเก่าอยู่แต่ว่าเอาโสไม่ใส่
โสหยัง
โซอย่าง
โสทีม
เออ
อู้ไอ้
แม่นเฒ่ากูก็ไม่หีก็ได้อีปอบนี่ก็ได้
อุ้ยหีกับที่หีเท่าๆละ
ว่าไอ้ย่ำเช้านี่กูดึงมาเช็ดหน้ากูบุญแหละ
ยาเว่าคำหยาบปานัน
ปาดได้หอดไพ่มาล่วง
พวงมาลัย
อย่างพวงมาลัย
จังน้อยก็จะได้หอดอันนั้นดิ
ได้หยัง
ยัง
พ่วงหลีด
อันนั้นเอาไว้ให้แม่มึง
ปาดเอ๊
เจ้แม่มึงจะไหนกูเศร้าแล้ว แม่ใหญ่
เย้ อุ้ยสักลายตัวนี้แม่เนาะ
เออ
อู้นี่เขาจะว่าฟันบ่เข่าแท่งบ่เข่าตัวนี้แม่
ว่าอย่าว่า
อู้แขนตีนี่
เออ
อุ้ยกลัวเป็นทานสอบละ200มา
ตีหน้าตีหลังอีปอบมึงที่ว่ากูดำมึงก็ว่ารถ
อะไรมาเนี่ยล่ะ
มึงอยากหูเพราะว่าเป็นหยังกูจังดำ
มันเป็นอย่างไรใหญ่
เอาบ้านพ่อกูแม่กูในเฮ็ดหน้า
อ่า
เออ พ่อกูน่ะเป็นคนไทย
ไทยเออ
อ่า
กูนี่เป็นคนดำ
แม่เจ้าได้สั่น
ยาว
แม่กูสิแม่นโลกาด้วย
โอ้
คนทำข้อหมา
เดี๋ยวอย่าพาเว้า
ฮะ
พ่อเจ้าเป็นคนไทย
เออ
เจ้าแล้วเป็นคนดำ
แม่น
โอ้ยเจ็บมันกูว่าได้หัว กูแปรมุกน้ำบ่ทัน
หัวก็คุยกันบางแรงเนี่ยมึงอย่าลืมเนี่ย
เอาหัวจะมาเท่าเอาหัว
บอกเงินพี่น้องเอ้ยมันบ่พ่อยา
เอาเจ้าเป็นคนดำเนาะ เอามาสิมาหาเจ้าเสยเด้
เอาจะมาหากูทำไม
เอาก็มาหาเจแมดแล้วเนาะได้ยินข่าวว่าเจแมดดัง
โอ้ยอย่ามาเด้อกูบ่แบ่งเด้อมึงอย่ามาบอกว่ากู
ภาษาเงินสำหรับผู้ใดสิห่วงเดี๋ยวนี้
โอ้นี่บอกเห็นเงินหน้าดำเห็นคำนั่นแหละ
คอยตั้งแต่กี้ข่อยมาอยู่สาวหน่อยข่อยได้พ่วงไงกว่านี้
เดี๋ยวนี้ได้หลายก็เก่า
นี่
เดี๋ยวนี้มีจัดจะลั่นหมาเลยบ่ได้จักบาท มีแต่คนด่า
เป็นทั้งท่านจริง
รับขวัญรับขวัญศิลปิน
รับขวัญศิลปินที่แรกรับขวัญดิ
ตอนแรกรับขวัญ
อยู่โดนไปโดนไปเอาแต่มันสิมีขวัญบ่มีขวัญ
อยากได้คือเล่าป่ะ
อยากได้อยากได้
ล่าออก
เอามึงถือไว้กูไปก่อน
เจมอดเจมอด
นะ
มื้อนี้เล่นดีๆเด้อ ผู้ใจคาโตอยู่ข้างเวที
อะไรนะ โอ้ยดีสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อุ้ยคือเสียงไงแต่ว่า
ฟาดลูกเพิ่นที่นั่น
เอาละลูกเพิ่นนั่นมึงเข้าใจว่าแม่เพิ่นสติเดี๋ยวนี้
แพงน่ะ
เอามันเป็นตาอมใส่ปีนะ
เฮ้ย ร้อนอะไรเด้อนั่นน่ะ
บัดว่ามึงสิกินลูกกินหลานติ
ฮะ
สิกินลูกกินหลานพุ่นติเด่น
ห้วยเบิ่งดีๆนะผู้ใดมีลูกหน่อย
มันเป็นหยัง
ห้วยหลานกูอยู่บ้านเนี่ยกูก็ได้ไปเห็นแล้วเธอแล้วลูกน้องสาว
เป็นหยัง
เอาจะได้จะมาสั่น
โดนๆไปเห็นหลานเชื่อหนึ่งโอ้หามึงเอ้ยลูกหลานพิการมึงบ่พากันเบิ่งกันแย่งเลยเนาะจู่
ที่การมองไหน
พิการเนี่ยอะไรใหญ่
พิการแล้วกูไปเปิดเบิ่งแม่มึงเนี่ยดากหลานกูมีสองเปียงหนึ่ง
โอ้ยด่าคนมันก็มีสองเปียงกันล่ะตั้งแต่หีก็มีสองยิ้ม ขอโทษค่ะหนูขอโทษหนูลืม
เป็นจังไหนมาจังไหนก็ได้
เอา ว่าสิมาหาจ้างหนังไหมค่ะ
จ้างหนัง
หนังบ้าสิ
จ้า
มันบ่มีหนังจ้างดอก
เอา
มึงอยากดูหนัง
ที่แรกไปจ้างสาวน้อยจ้างรถแห่รถอย่างก็จ้างมาเบิดแล้ว
อันนี้กูจะบอกแล้วกูจะบอกสู่ฟัง
ข่อยเบียร์ไหม
เบื่อหยัง
ข่อยเบียร์หมอลำ
ไม่เบื่อเห็นหยังหมอลำ
ปฐมระเบียบข่อยจ้างมาเบิดแล้ว
เออ
ก็จ้าง ไปว่าสั่นขี่เต็มสวม
เอามันก็หลายคน
มันหลายหลายกับหลายบทแม่แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้หยัง
หลายคักสี่รถบ้านหารถบ้านพุ่นน่ะ
ถ้าไม่อยากขี่ก็หักเอาขึ้นมาอันตัว
ก็เลยมาสิหาจ้างหนังแบบสมัยเก่าๆเขาย้อนยุคแบบเบิ้งแบบโบราณโบราณเฮานี่แหม่
หนังแบบไร
เอาจังสี่จ้ะ
เออ
หนังอะมันหาจ้างว่าท่านดอกแต่ว่ามือนี่ มันมีอัน กองถ่ายหนังเขามาอยู่เด้
เอาข่อยอยากเห็นอยู่ดิ
เขาสิมาถ่ายหนังอยู่นี่เนี่ย
ผู้ชายหนังให้ข่อยเบิ้ง
เออ
อุ้ยจังสันข่อยสิพาไปเบิ้งพาข่อยไปเบิ้งแน่เออ
นี่ มาแล้วกองถ่ายมาแล้ว
มาแล้วเต เอา
อยู่ข้างๆนี่แหละมึงมาขอถ่ายอยู่พี่
อยู่ใส่ละไอ้มอดอยู่ใส่
รู้แล้ว
เต
เอาจังสิ
อยู่ทางไหน
เดี๋ยวกูจะบอกให้กองถ่ายเอ้ย
เอา กองไทย
เพิ่นอยากเบิ่งเขาถ่ายหนังนี่นะ
เอออุจจาระหนังเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
คือเอาอุจจาระ
เอาไทย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้ชื่อเรื่องว่า
เอาเลยติ เอาเลยติ ว่า
กูลืมเรื่องแล้วเว้ย
เอาเรื่องเนี้ยโอ้ยแต่มันบ่บอกบ่กล่าวอย่างเราหาตุ่มปากมึงเลย
พรหมจารีสีดำ
อุ้ยมันคือเสียงขึ้นนักพากย์แท้
ฮัดเสียงขึ้นหนัก
ฉากแรก ท่านจะได้พบกับนางเอกสาวสวย
เดี๋ยวเฝ้าไอ้ข่อยบายไอ้
สวยที่สุดในหมู่บ้าน
ฮะ
เสียงเจ้าคือแท้
คือหยัง
อหย่าง
คือพ่อใหญ่อันนั้นแต่ตะกี้เราอยู่เสียงอีสานไหม
ว่าไงไหน
บ้านเลขที่555
ฮะ คือว่า
มึงอย่าว่ากูหลอน อีบอกมึง
เอาคืออีหลีดิ
บ้านเลขที่ 555
เว้ย ว่าเอาน้ำเด้อ
แลนแม่มึงดิ
ถ้าเรามานี่กูแลนก่อนหมู
อีพ่อตัวนั้นจ้าตัวเออไป
พ่อไผ่
อัน นั่นกูว่าแล้ว มึงอย่าถ่วงกูนะ
นั่น
ฉากแรกพบกับนางเอกสาวสวย
เอาสวยๆมาเบิ่งเด้อ
สวยบ่สวยขนาดค้อนผือยังสู่บ่ได้
โอ้แสดงว่างามครับ
บ้านผือพอสู่ได้มันก็ต้องสวยเติบแล้ววะ
อุ้ยหุ่นน้อยอรชรอ่อนแอนเอวบางครับ
และท่านเรียงนามได้ว่า ชื่ อเสียงเรียงนามของนางนั้นก็ชื่อว่า แม่นางเหา
โอ้หนังจีนตัวนี้ หนังจีนนี่สิมีเหาขึ้นก่อนดิเหาอย่างไรใหญ่
เหานี่
เหานี่เนี่ยแม่นยังหมักงอ
หีเน่า
โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งลง บางทีจะเป็นจับได้เลยกูครับ เอาได้แต่เงินได้แต่เงินซุ่มนั่งอยู่นี่ให้มันตายเด้อ
กำลังใจ กำลังใจจากพี่หญิงขอบคุณค่ะ
ว่าตายน้ำเด้อกันวางสั่น
เออ
เอาโลดแต่กี่กว่ารู้หลวงสิละ
แม่นางเหานี่
เออ
เธอเป็นผู้หญิงที่สง่างาม
สง่างาม
ชายต่างหมายปอง จะเดินย่างก้าวไปไหน
เออ
บ่งบอกได้ว่าเป็นกุลสตรี
เออ
จนมีชายหมายปองมากหน้าหลายตา
เออเอา
และอยู่มาวันหนึ่ง
อยู่มาหนึ่งวัน
เขาได้นัดหมายกับผู้ชายคนหนึ่งไว้
นี่ผู้บ่าวความ
มี
เอ้ย
ผมมีจะได้คนงามป่านนี่
หากไปหาผู้บ่าวในหน้าเฝ้าเขาเรียก
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า
ชื่อหยัง
อาโหน
เอาคนนี่จะมาซื้อสันซื้อหน่อยแท้
เอาซื้อเต็มเขาก็มี
อุ้ยซื้อเต็มก็มีเอาซื้อเต็มเต็ม
แมน
เขามีชื่อว่าโหนตั้ม
ว่า โหนตั้มแปลว่าหยัง
ถามต้น
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
อุ้ยสิบทอหมอหนึ่งปฏิบัติ
ผู้ชายคนนี้เขาได้เดินมาตามที่ผู้หญิงคนนี้นัดหมายเอาไว้ เมื่อเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้
โอ้ยเว้ยจักมันเป็นยังไงดอกมันบ่มีเก้าอี้ไหม
เดี๋ยว เฝ้าถอให้ถามไง
ฮะ
นี่ตีพระเอก
นี่แหละพระเอก
โอ้ยแต่พออยู่เยี่ยนกับว่าเถ่าป่านนี้ เศร้าถอ
ก็จะไปตีเพิ่นเข้ากับสิเฒ่าคือเพิ่นนั่นล่ะ
เถ่ากับว่าเถ่าซื้อๆได้เดี๋ยวนี้
เฒ่าแล้วเป็นจังได
เถ่าแบบสั้นสูงไหม
หมายความว่า
ขึ้นโค้งไม่
โอ้ยตะกี้กูก็เป็นเด็กน้อยนะ
มึงอย่าไปว่าเขาหลาย
เอา ในหนังคือเถียงข่อยเอาในหนังคือเถียงข่อย
มันบ่ได้เถียงเขาไทยหนังเลยนี่
เออไทยหนังอะไร
เออ
เจ้าเป็นผู้ภาคแล้วคือเถียงข่อยได้เอา
มึงจะไปหาว่าแกคือลิงนะ
บ่ได้มาคือนี่ยังเจอได้หรอ
อยู่เสียงอีสานก็คือลิง มาอยู่ตรงนี้ก็ว่าแกคือลิงมุดถูบ่เบื่อบ่
แต่
ว่าไปแนวใหม่เบิ้ง
ว่าไปได้ไหมติ
เออ
โอ้ยสมาคือไก่แก่แต่ยี่พอกู
นั่น เอาเข้าไปนั่นก็ได้เอาที่อัน คุณยุทธครับพอข้อสองหลุมรอ
ไม่ยัง ไม่ยัง
อันรบกวนเอาเก้าอี้มาให้แน่
โอ้ยเก้าอี้บ่มีตัวครับ
โอ้ย
เอาเก้าอี้บ่มีใจเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่มีก็อีหยังก็เอามาก่อนก็ได้ตัว
โอ้เอายังก็ได้ติ
เออเอา
โอ้ยเว้ยขอโทษละลายด้วยกองไทยมันไม่ได้เตรียมพร้อม
ก็เขาได้ไทย เออว่าเป็นหยังหรอก
เอามาก่อนเอามาก่อนอันไหนก็ได้พอได้นั่ง
โอ้ ผู้ใดล่ะเป็นเก้าอี้บัดนี้
เอา
โอ้อีสามเป็นเก้าอี้
เก้าอี้แม่เอาคนมาให้ยัง
อีสาม
เจ้าบ่ได้ว่าเก้าอี้เจ้าว่าเอาหยังก็ได้ข้อยก็เอามันมาเนี่ย
แม่ ตายกูเอาอย่างก็ได้
สมน้ำหนามึงบอตลกมูก่อนมึงเตะแต่กูวันนี้มึงเป็นเก้าอี้มึงเตรียมโต
อันนั้นกูบ่รู้นำเด้อ
เออ
มึงเป็นเก้าอี้สิเอาไปสั่น
สมน้ำหนาอีเก้าอี้ไง
ไปยืนตรงนั้น ยังไปอีก
นางเอกรู้สึกว่าจะเมื่อยแล้วล่ะนั่งลงหน่อยนะ หลังจากที่พระเอกชายหนุ่มเดินทางมาถึงแล้ว เขาก็เดินทางไปหานางเอก
โอ้ยนางเอกไหม ไปหาใบดากใบก้นเก้าอี้วะเนี่ย อันนั้นก็เสยอยู่วะเนี่ย
พระเอกก็ยืนยิ้มเลยอุ้ยจะเป็นฟินได้ หนังคือคล้ายๆหนังโป้นี่แหละ แต่ตอนพระเอกกับนางเอกก็จึ๊ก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 กัน ใกล้ไปเดี๋ยวนี้ใกล้สิฮอดบ้องคิดแม็กไปเดี๋ยวนี้
วันนี้สงสัยนางเอก จะกินส้มตำมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ท้องไม่ค่อยดี
ทำไมล่ะ
เออ โอ้ย
ยกกระหมองมึงเอ้ย
เอ๊ะ
อย่างเงี้ยอุ้ยตดเหม็นกว่าขี่ข้าดังกู
เดี๋ยวหมาตัวไหนตดบ่หันเอา
ยกกระป๋อง
แต่ว่า
นางเอกไหม
ตดกินนี่กูจื้อได้อยู่
อุ้ยตูดงอนนี่ดีไว้ห่านี่ไหม
รถสองกินเลย
เออสเต็กยังบ่เรียกกินเลยฮะ
นั่งไปไม่มีสิทธิ์จะบ่นเก้าอี้น่ะ
เอานางลงอีปอบนี่ก็เป็นฮอดตดได้
อ้าวพระเอก
นั่งนั่ง
ตามบทเลยพระเอก
พระเอกนางเอกเขาสิจีบ
บทนี้เป็นบทพระเอกจีบกันกับนางเอก
เดี๋ยวพระเอกเอาตังค์ก่อน
อ๋อ
พระเจ้ามาจินมาทานน้ำ หน่อรักชาติที่วางไหวมาลายสิ้นพระอินทร์ ขอให้ดวง
แม่มึงติกูพัดจะถ่าย สู้ทะ
สาธุ
ว่า เอาซุ้มแดงๆเอาไปอย่าง
แล้วจะไปเรียนบังไฟ
เอามาเบิดอย่าง
เอาพอ เฝ้าเรียนเฝ้าเรียนเฝ้าเขามานี่
นี่พ่อหาพ่อตัวนี้
นั่น
กระเป๋าคนเสียแต่ละคนศูนย์อะไรอ่ะ
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแต่เกิบ
จะไปรักยังไง
มาขึ้นมามาเกี่ยวนางเอกต่อ
เขาเจอกันอยู่ในโลกโซเชียล
ฉันรักเธอเหลือเกิน
ฟิน
วันนี้ตามพี่มาตามนัด
ไม่พระเอกต้องนั่งพระเอกต้องนั่งลงพระเอกนั่งลง
โอ๊ยฟิน นั่งเก้าอี้น้ำสันตัว
ขณะที่สองคนกำลังจีบกันอยู่นั้นก็ยังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง
เอายังมีอีกดิ
เดินทางเข้ามาหา
มีผู้บ่าวอีกดิ
รักที่รัก
ชายคนนี้เขามาดแมน
โอ้โหมาทางเดี๋ยวมาทาง
รักที่รัก
เขาเดินทางมาหานางเอก
ไปนั่งพูด
อาย
พอมาถึงนางเอกแล้ว
อายทำอะไร
เขามองซ้ายไหลขวา เขาก็มองเห็นนางเอกเลย
เปิดค่ะ
และแล้ว
พ่อใจนางเอกผู้งามอีสัตว์ แม่งหน้าไม่ตรงปกเลย เอาคืออาจังสัน จะได้จะปัญหาเพราะตรงปกโอ้ กูดูในเฟซแม่งสวยชิบหายเลย
เอาเดี๋ยวนี้เขามีแอปแต่งหน้า
มันมาหอดแล้ว
กูเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แล้วมึง
เป็นพันๆลี้
ไม่เอาหรือเราไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา
กูเอาเอง
แสดงมายัง
ที่รัก
เราสละสิทธิ์ให้ท่าน
เราเป็นของกันและกันนะคะ
โอ้ยหวานที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ฟิว ไม่ยังคือจังอ่อนแอแหละจังสั้นบาดเลย
โอ้ก็ยอมไม่บ่เอา
เอาคือว่าจังสั้นคือว่าเอา พ่อเขาว่าเถอะท่านผู้ยิ่งบนโลกเป็นนายจังสี่กูบวชบ่สิงเลยว่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่มีสิทธิ
เขาเป็นนางเอก
ต้องมาเฮ็ดตาม
โอ้ย
เนื้อเรื่องมัน
เจ้าภาคไม่เจ้าต้องภาคควบคุมคอยสารสิทธิ์ให้พ่อใหญ่นั่นเลย
มันสิมีบทจูบอยู่
โอ้ยบ่ ให้พ่อใหญ่นั่น คอยยังมีโอกาสอีกมากไหมให้พ่อใหญ่นั่นเลยบอกมาเลยมันอยากได้เงินบ่
มึงเอาซะกูเสี่ยวเข้ามาแล้ว นั่น มาเด้อแบบโอ้ย
ปัดโท โอ้ได้หอดพวงมาลัยมือจะเอาพวงหลีด เราพอเอาดอกพวงหลีดนะไม่ยังเราล่อมือของเราอยู่ ไป
จ้า
มึงใส่เลยไปเกิดใหม่ไป เสียให้กูข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ต้องเบิ้งหน้ากู
อีเว้ เลิก
ไม่หยัง
บ่ได้นอนน้ำมือนี่
ไม่หยัง
เอาตังค์
โอ้
มา
จะมาบอกใหญ่แต่มาหาต่ำปอดมึงเลย
แม่นั่นเรียก
มีข่อยน้ำจี อย่าว่าสัตว์ว่าสีนะอย่าให้หอดย้ำกูได้
บ่
ท่านนาตาจังสิผมลาออก
ไว้
มา
ลาบ่ได้
ได้
มึงจะเอาหรือไม่เอา จะเอาไหม
เอาเลยครับขาเลยครับขาผมเลยครับขาเลยขาเลยเอาขา
จะฟ้าว
ฮะ
เลยไอ้บอดไอ้บอด
บ่ได้มันต้องสู้กันเพื่อแย่งชิงนางเอก
เออโอ้ย
ไม่ชิง
มึงจะมาฆ่ากูฆ่ากูจะได้
กูจะไปกินยาตาย
อย่าพาไปบ่ได้กูสิจ้างหนังอยู่อีกวี
ไม่ได้มันต้องเอาผู้ชายมันจะเหลือผู้ชายอยู่คนเดียวเท่านั้น
มาก่อน ให้เราซะ
นี่
ให้เราซะ ผมมาแล้วให้เราซะ
ไม่เอากูก็ไม่เอา
อย่า กลับขึ้นมาสักวัน
ว่าเอา
พระเอกมาเนี่ยบทจูบยังไม่ทันเห็นอยู่
ว่าขี่เมาเอาเลย
บักพระเอก
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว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 
วันนี้ไหม มึงสิไปใส่อีนั่น
คือว่ากูจะเอาฉันเนี่ย
เอาว่าวได้นะเว้ย
อย่าง
กูจะเอาฉัน
มึงอย่าเล่งสายตามาทักกูนะ เกือบกูว่าได้มา
ว้าย
เหมาะ
มาคือกันมา
สอบสาวได้เนี่ย กูว่ามันผู้ชายกูกระเทย ไปยังไปนี่เด้
กูโง่ก็ได้
เฮ้ยหมาที่จังบ่วงไม้ไผ่นี่แม่
มึงอย่ามามองกูกูเฒ่าแล้ว อีปอบ
โง่ก็ได้
อีนี่แหละเมื่อคืนนี่มันฝันเด้อมันเล่าให้ฉันฟัง
มาอีกมาเมื่อกี้ไปใส่ มาเกินกันกับกูมา
โอ้ย
บริษัทคำคูณสี